สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer แล้วก็ชาว Line Rangers ทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่กับเกม Line Rangers นะ มา PVP กันต่อ วันนี้เป็น part สองนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ชม part แรกก็ไปชมมันก่อนได้นะครับ คลิปเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะ คลิกเข้าไปที่หน้าจอตรงข้างหน้าแหละ มันจะมีให้คลิกอะคลิกไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ข้างๆอะตรงข้างๆมันน่าจะมีอยู่ เข้าไปดูนะครับ ชื่อคลิปอะไรอะ PVP อันแสนยาวนานนะครับ part หนึ่งโอเคครับ ซึ่ง part นี้เดี๋ยวก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ ขอบอกว่าดุเดือดกันมากอะบอกเลย part นี้นะครับ เครียดด้วยนะ หัวร้อนด้วยนะ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมมาแล้วกันนะฮะ ไม่ spoil นะฮะ อ่ะ ไหนๆมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ผมจะเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดเลยนะ ก็น่าจะต้องซื้อขนนกอีกประมาณ สามสิบ คนนะ แต่ช่วงตั้งแต่นี้ไปนะครับ ก็จะพูดน้อยลงนะครับ เนื่องจากเจ็บคอแล้วนะครับ เออช่วงแรกพูดมาเยอะแล้วนะ งั้นเอาเป็นว่ามาลุยกันยาวๆต่อนะครับ ตอนนี้ซื้อขนนกไป ยี่สิบห้า คนแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ซื้อไปอีกก็เป็น สามสิบ คนนะ ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนหมดแล้วนี่ ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้ ขึ้นมาน้อยเนี่ย แสดงว่าอันดับมันทิ้งห่างนะครับ คะแนนมันทิ้งห่าง ไม่ได้อันดับนะ อันดับมันติดกันนะคะแนนมันทิ้งห่าง อืม น่าพอสู้ไหวอยู่นะ ไม่มีตัวเจมนะครับ อัดป้อมนะ แล้วก็ไม่มีตัวไออ่างอาบน้ำคือไปดาวตัวเก่าอ่ะ โอ้โห ป้อมสามรูอ่ะ โอ้โห มาถึงขั้นนี้ได้โหดนะ ไม่อัพป้อมเลยนะ อันดับไม่ขึ้นเลยเนี่ย ไม่รู้ว่า สามสิบ คนจะพอหรือเปล่านะ ผมต้องเผื่อไว้ด้วยนะ เพราะตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าจะเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมว่าน่าจะต้องเผื่อเยอะเหมือนกันนะ ลองดูกันนะครับ ครั้งแรกของผมเนี่ย ลองดูเลย ไม่เคยมาสูงขนาดนี้เลยเนี่ย หรือว่าอันดับน้อยขนาดนี้เลยอืม ด่านติดแล้วเนี่ย เรียบร้อย อ่ะ ซื้อต่อเลย อืม จับคู่กับคนที่ได้แบบ โห ได้สิบเก้า อื้อหือ สิบเก้า คะแนนเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย จับคู่กับคนที่อันดับที่ได้น้อยกว่านะ คะแนนที่ได้น้อยกว่านะ คะแนนที่ได้แค่สิบเก้าเอง เสียดายอ่ะ ครั้งนี้จะได้ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า ไอ้บ้าได้ยี่สิบ ห่างกันตั้งสิบกว่าคะแนนนะครับ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย คลิปนี้ผมว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแน่เลยนะครับ ความยาวนะ แต่ก็ดูกันมายาวๆเลยแล้วกันนะครับ ช่วงแรกอาจจะบ่นเยอะหน่อยนะ ห่างกันสิบแต้มนะ น่าจะได้ยี่สิบคะแนนนะครับ อ่ะ เห็นปะ ยี่สิบคะแนน คะแนนช่วงนี้มันเริ่มทิ้งห่างแล้วเนี่ย ขึ้นไปอันดับที่ร้อยห้าสิบยากนะครับ ต้องอ่านอีกเยอะเลยอ่ะ คิดถูกคิดผิดเนี่ยที่จะเอาร้อยห้าสิบ เอาร้อยเดียวดีอยู่แล้วนะครับ จะเหนื่อยฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวรู้เลยนะครับ อันนี้น่าจะโหดครับ ป้อมน่าจะดำแน่ๆ เพราะดูจากไอตัวมิสไซล์ที่เขายิงมาเราสีม่วงนะ พอไหวอยู่ เอาหมดแล้ว ซื้อมาสี่สิบคนแล้วนะครับ น่าจะได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะ ห่างกันเยอะอยู่อะ อ่ะ ห่างกันยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ก็เลยได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนอันเนี้ยได้สิบเก้าคะแนนแล้วนะครับ คะแนนก็ทิ้งห่าง อันดับก็ไม่ขึ้น เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ขั้นมันขึ้นไปถึงห้าสิบคะแนน ห้าสิบรูบี้นะ ทีนี้ไม่เก่งเลยอ่ะ ทำไมขึ้นมาได้สูงถึงขนาดนี้ ไม่เข้าใจนะครับ เนี่ยพอขั้นเนี้ยกว่าจะขึ้นไปอ่ะ มันห้าสิบรูบี้นะครับ ก็เลยคะแนนมันจะทิ้งห่างไปธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยด่านประชิดอีกแล้ว ด่านประชิดนินจาไม่มีประโยชน์นะ บอกไว้เลย อ่ะตอนนี้ผมอัด ruby มา สี่สิบ คนนะ หรือว่า สี่สิบ ruby นะครับ อ่ะ อัดไปต่อนะ เป็น สี่สิบห้า ruby นะ ป้อมดำครับ ป้อมดำไม่เจอบ่อยมากครับ อืม สิบเก้าคะแนนอย่างเงี้ย ไอ้บ้าเอ้ย อันดับไม่ขึ้นเลยนะ คุ้มไหมเนี่ย ขึ้นมาอันดับถึงสูงขนาดนี้นะครับ คิดผิดแน่ๆนะครับ ขึ้นมาถึงอันดับสูง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาเอ่อ อำลาซีซั่นสอง แต่เล่นสะดึกเลยนะวันนี้ เล่นสะดึกเลยนะวันนี้ โอ้โห ตีหนึ่งครึ่งเลยนะ อะไรแป๊บเดียวป้อมแตกอ่ะ อ่ะ ไปอีกห้าคน ด่ามาชิดเจอกันบ่อยมากเลยนะครับ โอกาสพลาดมีสูงนะด่ามาชิดนะครับ อืม คนไทยก็ขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันเนี่ย ฮะ เห็นชื่อไทยนะครับ โอ้ ช่วงนี้อันดับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โอเค ดูเรื่องเป็นไง ทีมโหดเนี่ย ทีมนี้นะครับ มาจัดเต็มมากๆ อาจจะ super master ทั้งทีมเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าโหดมากๆนะ โอ้โห เกือบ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 ไปบ้าเฮ้ย โห โหดมากๆครับ แพ้แน่ๆเลยนะครับ บอกเลย โอ้โห แพ้แล้วนะครับ โอ้โห โหดมากๆนะครับ ตอนที่ผมเรียกมงไปอ่ะ มัน มันไม่ยอมติด skill นะ ไอ้จังหวะบอทแม่งโกงมากๆนะครับ อื้อหือ ใช้ meteor มาแบบ อื้อหือ ตรงจังหวะที่มงผมมาติด skill พอดีนะ อื้อหือ เหี้ยมจริงๆเลยนะครับ หมอม้านี่ตามไม่ทันเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เริ่มหัวร้อนแล้วนะเนี่ย แล้วฝั่งนู้นก็โหดจริงครับยอมรับนะครับ มา คือบอท skill มันติดรัวๆนะครับ ไอตรง skill อ่างอาบน้ำมันติดรัวๆนะครับอ่างประตาตลอดอยู่นั่นแหละนะ ตอนนี้คะแนนผมก็หายไปห้าสิบคะแนนแล้วอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ครั้งแรกนะ โอเคครับตอนนี้เพื่อนผมนี่เริ่มกากแล้วนะครับอัดมานี่ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเลยนะแพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะผมซื้อเพื่อนดีกว่า น่าจะต้องขึ้นไปถึง ห้าพันห้าร้อย คะแนนนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ผมอาจจะเผื่อไว้ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับไม่รู้ว่าจะแพ้อีกหรือเปล่าเลยนะครับทีมมันโหดมากๆ ตอนเนี้ยผมต้องบอกว่า ตัวที่น่ากลัวสำหรับ PVP อ่ะผมว่าน่าเป็นอ่างอาบน้ำนะ เพราะมันแบบ ตีแล้วมันไม่ตายพูดง่ายๆนะครับ แต่จิมบัดป้อมก็ยังน่ากลัวอยู่นะแต่อาบน้ำนี่เผลออาจจะน่ากลัวกว่านะครับถ้ามันบัฟโดนในจิมบัดป้อมอ่ะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตีไม่ตายเครียดมากๆเลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ แบบ เราตีมันไม่โดนเลยอ่ะ มันบัฟรัวๆนะครับแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเลย อย่าให้มันมาไกลครับโอ้โหทีมผมหาหมดเลยเนี่ย อืม เหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะครับ คนไทยด้วยเนี่ยโหดมากๆน่าจะแพ้แน่ๆเลยครับแพ้แน่ๆนะครั้งนี้นะครับ สู้ไม่น่าไหวแล้ว แพ้อีกแล้ว แพ้ครั้งนี้ผมว่าขาดทุนแล้วนะครับ เอาวะมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เอ้า เพื่อนนี้ต้อง ตอนนี้ผมอัดขนนกมาหกสิบเม็ดแล้วนะหกสิบคนนะ เพื่อนซื้อเอา มันไม่ยอมตั้งค่าให้เราซื้อตลอดนะ ต้องมานั่งคอยกดนะ ไม่ได้เรื่องเลยนะ อือหือ ขึ้นมาถึง ห้าพันห้าร้อย ก็ยังไม่ได้นะ เผลอๆผมจะต้องอัดไปถึง ห้าพันแปดร้อย นะครับ ถ้าจะเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดเนี่ยนะ เพราะตอนนี้ผมอัดมา หกสิบ เม็ดแล้วนะครับ ถ้าผมพอแค่นี้ผมจะได้แค่ ร้อย เม็ดนะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สองชั่วโมงครึ่งด้วยนะครับ กดดันนะเนี่ย คงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะมาเล่นแบบอัดขนนกให้ดูกันนะฮะ ครั้ง ครั้งสุดท้ายแน่ๆแล้วฮะ ไม่เอาแล้วนะครับ นอกจากตัวผมจะเทพมากกว่านี้นะ แต่ก็คงไม่เทพหรอก ถ้าเราไม่เติมมันนะ ถ้าเราไม่เติมเกมอะเทพยากนะครับ เอาไงเดี๋ยว อ่ะ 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 อัดไปก็ได้ครับ เอาสัก เจ็ดสิบ รูบี้ก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ผมจะได้ประมาณ ยี่สิบ เม็ดนะ ถ้าไม่ได้นะ แบบได้ ร้อย รูบี้อ่ะ เราจะได้ประมาณ ยี่สิบ เม็ด ช่างมันนะ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสแล้ว ซีซั่นหน้าเจอกันแล้วกันนะ อ่ะ ลองดู คลิปนี้ยาวมากๆแน่เลยนะครับ ขออย่าให้แพ้อีกรอบแล้วกันนะ หืม เพื่อนนี่คนละพันเลยเนี่ย โห แพงนะเนี่ย <laughs> สงสัยยิ่งเวล แบบยิ่งเวลของ ผู้เล่นยิ่งสูงมันจะยิ่งแพงแน่เลยนะครับ ตอนนี้ จะขึ้นมาถึงได้สักทีนะครับ เป็นไงตอนนี้เป็นไงละ เพิ่งจะได้ร้อยห้าสิบเมตรนะคะแนนที่ ห้าพันหก ต้องอัดอีกอะ ตอนนี้ผมอัดมาเท่าไหร่แล้วอะ เอ่อเจ็ดสิบ ขนนกนะหรือว่าเจ็ดสิบรูบี้ ตอนนี้รู้สึกว่าอันดับเริ่มจะขึ้นขึ้นมาสูงนะ แต่ก็ยังปล่อยวางไม่ได้อยู่ดีนะ อันดับมันขึ้นง่ายก็จริงนะ แต่ พอเวลามันเหลือตั้งสองชั่วโมงนะ คือคนอื่นเขาก็จะขึ้นง่ายเช่นกัน อันดับเราก็จะร่วงได้อยู่ดีนะครับ ก็ต้องอัดอีกอะ อัดไปครั้งเนี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าอันดับจะร่วงอีกหรือเปล่านะครับ ฝั่งนู้นก็ตัวโหด โอ้โห โดนจุนโกะไปฮะ โอ้โห ตายแล้ว แม่งโหดที่เป่งเลยนะจุนโกะ ผมต้องลองใช้เทมก่อนบอกแล้วเนี่ย ครั้งนี้โอกาสแพ้มีสูงนะครับ โห ฝั่งนู้นผมว่าน่าจะเป็น super master หมดแล้วแน่เลยนะครับ โอ้โห โอกาสแพ้แน่ๆครับ แพ้แล้วครับ ไม่น่าเลยนะครับ ใช้เทมโล่ช้าไปนิดเดียวอ่ะ แพ้อีกแล้วนะครับ บ้าเอ้ย มาพลาดตอนที่เราแบบเจอศัตรูที่โหดๆด้วยนะ พังเลยอ่ะ ต้องยอมรับว่าทีมผมยังไม่แข็งแกร่งนะครับ พอนะ คือแบบไม่ควรจะมาแบบเล่นระดับสูงขนาดนี้เลยก็ว่าได้ครับ หรือว่าเทคนิคอาจจะยังดีไม่พอนะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือน่าจะต้องมีทีมอัดป้อมอะ ไม่น่าเลยนะเมื่อกี้นี้แพ้นะ ถ้าไม่แพ้ผมว่ากะจะพอแล้วนะ ตอนนี้อัดมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย อัดมาเจ็ดสิบห้า เหลืออีกประมาณสองชั่วโมงยี่สิบสองนาที ต้องอัดอีกครับ เพราะแพ้มาสามรอบนะ ถ้าไม่แพ้เลยเนี่ย ไม่ต้องอัดก็พอแล้วนะ ผมซื้อมาเจ็ดสิบห้านะ น่าจะพอแน่ๆนะครับ แต่แพ้มาสามรอบเนี่ยไม่พอนะ คลิปนี้น่าจะยาวนะ บอกเลยนะ จะพยายามตัดต่อให้มันสั้นลงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปเฟลตรงไหนนะ อาจจะไม่มีตัวที่ดีพอนะ ก็เลยแพ้มาถึงสามรอบได้นะ หรืออาจจะประมาทไปนะ แบบกดไอเทมช้าไปอะ แต่เพื่อความมั่นใจครับ ต้องซื้ออีกรอบนึงครับ กลายเป็นอัดไป แปดสิบ รูบี้นะ ซึ่งก็เยอะมากๆนะครับ แล้วถ้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูบี้ เราจะได้กำไรประมาณ เจ็ดสิบ รูบี้นะ แต่มีข้อแม้ครับ ไม่แพ้นะ ถ้าแพ้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ จุนโกะเนี่ย ถ้าเจอเกมยื้อมันเนี่ย น่ารำคาญมากๆนะครับ แม่งโคตรตีแรงเลยนะ ต้องรีบใช้ พัดตามมาเลยนะ ไม่นั้นเกือบแพ้นะครับ เพราะศัตรูมันสะสมไปเยอะแล้วด้วยนะ เมื่อกี้แบบลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ถ้าแพ้อีกนี่แบบไม่ต้องพูดถึงนะ เอาใช้หมดไปเลยกันนะครับ เดี๋ยวจะเหมือนครั้งที่แล้วอีกนะ จะเก็บไว้ทำไมไม่รู้อีกคนสองคนเนี่ย แล้ว โอ เค ถ้าชนะอีกครั้งหนึ่งคะแนนน่าอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ถึง ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะ ห้าพัน แปดร้อยสี่สิบแปด ไอ้สี่สิบเจ็ด โอ้โห บ้าเอ้ย พอแล้วแหละ น่าจะได้นะ หวังว่าน่าจะได้ครับ ถ้าไม่แพ้สามครั้งนะผมว่าน่าจะใช้เพชรในการซื้อขนนกกันน้อยกว่านี้นะ เป็นบทเรียนสนุกๆแล้วกันนะครับ แต่เหนื่อยด้วยนะ แล้วก็เจ็บคอด้วยนะครับ แล้วก็ยาวนานมากๆนะ ต้องบอกว่าคะแนนสูงที่สุดครับที่ผมเคยทำได้นะ ภูมิใจแล้วนะ ซีซั่นสามจะเป็นยังไงเข้าว่ากันอีกทีนะครับ ตอนแรกจะเลิกประมาณตีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ล่อมาจะตีสองแล้ว ดึกแล้วนะครับ ไปละ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่เม็ด ลุ้นจนตัวโกงเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกว่าจะได้แค่ร้อยเม็ดนะ ไม่รู้เหมือนกันอะ กดดูก็รู้นะฮะ โอเค ไป นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมันก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละแม่งอันดับอีกแค่สามสิบสี่อันดับก็จะได้ร้อยห้าสิบแล้วโอ้ยเท่ากับกำไรยี่สิบเม็ดนะตอนแรกเอากำไรเจ็ดสิบเม็ดก็ดีอยู่แล้วที่จะได้รูบี้ประมาณร้อยนึงอะช่วงนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่แต่แม่งจะเอาร้อยห้าสิบไงเป็นไงล่ะได้ร้อยเหมือนเดิมโอ้พอพอเลิกนะครับเลิกไม่เอาแล้วพอแล้วผมไม่ได้ตื่นมาตอนตีสี่ไงขี้เกียจตื่นครับง่วงคราวหลังเอาแค่ขนฟรีแล้วกันนะอ่าลงทุนไปก็อย่างเงี้ยแหละไม่คุ้มเลยแม่งเหมือนได้ที่แล้วเป๊ะๆเลยนะครับก็เดินไม่ได้ครับขาดทุนอีกย่อยย่อยยับกันไปเลยพอพอพอไปแล้วขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพบเจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้าบ๊ายบายหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย